สิบเอ็ด คุณลักษณะของผู้หญิงที่ดี ที่คุณผู้ชายก็ควรจะมีเธอไว้เคียงข้าง ท่านผู้ฟังครับ และหากจะกล่าวถึงความงามที่แท้จริงของผู้หญิง มันก็ไม่จำเป็นเสมอไปครับ ที่จะต้องขึ้นอยู่ที่ใบหน้า หากแต่ว่ามันก็ยังจะสะท้อนออกมาทางด้านจิตใจ ผ่านความห่วงใยที่เธอได้มอบให้ และก็ความรักที่เธอแสดงออกมา ยิ่งกาลเวลาผ่านไป ความงามของเธอก็จะยิ่งเพิ่มพูนขึ้น และถึงแม้ว่ามนุษย์จะมีสติปัญญาอันเฉลียวฉลาดมากแค่ไหน แต่ทว่าถึงกระนั้นก็เชื่อว่าพวกเราหลายๆคน ก็อาจที่จะยังไม่ค่อยรู้อะไรเกี่ยวกับเพศตรงข้ามมากสักเท่าไหร่ ฉะนั้นในวันนี้ผมก็จึงขอยกตัวอย่าง คุณลักษณะโดยทั่วไปของผู้หญิงที่ดี ที่เราคุณสุภาพบุรุษ คุณผู้ชายก็ควรจะมีเธอไว้เคียงข้าง ก็เพื่อที่จะช่วยเกื้อหนุนท่านให้ประสบกับความสำเร็จ ทั้งในด้านการงานและความรัก หรือในสำนวนฝรั่งที่เรียกกันว่า Lucky in Game and Lucky in Love ก็มีความหมายถึงมีโชคลาภด้านการเรียน การทำงาน การเงินต่างๆ ไปตลอดถึงโชคทางด้านความรักนั่นเองครับ และนี่ก็คือ สิบเอ็ด คุณลักษณะของผู้หญิงที่ดี ที่คุณผู้ชายก็ควรจะมีเธอไว้เคียงข้าง ก็มีให้ได้พิจารณากันดังต่อไปนี้ครับ คุณลักษณะที่หนึ่ง ก็คือเธอสามารถดูแลจัดการตัวเองได้ และผู้หญิงที่ภาคภูมิใจในตัวเอง เธอก็มักจะได้รับความสนอกสนใจ และก็เป็นที่น่านับถือในสายตาของผู้อื่น เธอจะมีความรับผิดชอบในการกระทำของตนเอง และก็สามารถจัดการเรื่องราวต่างๆได้เอง ทั้งยังจะไม่ตำหนิใครอย่างไม่สมเหตุสมผลอีกด้วยครับ ซึ่งผู้หญิงในประเภทนี้ ก็ค่อนข้างที่จะเป็นคนน่าเชื่อถือ มีความจริงจังในการทำงาน และก็มีความมั่นใจในตนเองครับ คุณลักษณะในข้อที่สอง เธอจะพึงพอใจในรูปร่างหน้าตาของตัวเอง และผู้หญิงในประเภทนี้ เธอก็จะมองเห็นคุณค่าในตัวเอง และก็สามารถเยียวยาดูแลความรู้สึกของตัวเองได้ ก็ถึงแม้ว่าเธออาจจะรู้สึกไม่มั่นคงบ้าง ตามประสาของมนุษย์ปุถุชน แต่ทว่าเธอก็ยังจะคงมองตัวเองในกระจกด้วยความภาคภูมิใจได้ครับ ทั้งเธอก็ยังมีความเฉลียวฉลาด พอที่จะรู้มุมมองที่มีต่อรูปลักษณ์ภายนอก ที่สำคัญที่สุดนั้นก็คือมุมมองจากตัวเธอเองครับ